ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก176เดเรื่องที่ไม่ได้ตรัสบอกมีมากกว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับนับป่าไม้ประดูลายกลไ้กลุ่มโกสัมพีลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงหยิบใบประดูลายขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วตรัสก,กับพิสุทั้งหลายว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนะ คือใบประดู่ลายเล็กน้อยที่เราถือไว้กับใบที่อยู่บนต้นประดู่ลายอย่างไหนจะมากกว่ากันพิสุทั้งหลายกราบทูลตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใบประดู่ลายเล็กน้อยที่ทรงถือไว้มีประมาณน้อยที่แท้ใบที่อยู่บนต้นประดู่ลายมีมากกว่าพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าดูก่อนพิสุทน์ทั้งหลายเรื่องที่เราตรัสรู้ แต่ไม่ได้บอกแก่ท่านทั้งหลายก็มีมากกว่าฉันนั้นเหมือนกันเหตุไรเล่าเราจึงไม่ได้บอกก็เพราะว่าเรื่องนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดความดับทุกข์ความสงบระงับความรู้ยิ่งความตัดสรู้ไม่เป็นไปเพื่อนิพพานเราจึงไม่บอกเพราะเหตุนั้น